เสือตกถังพลังเงินดีมาเต็ม 95-247 ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยครับ รางวัลที่1นะครับก็กระจายไปหลายจังหวัดด้วยกันนะครับสำหรับงวดนี้นะฮะถึงแม้ตัวเลขจะออกมานะครับไม่สวยงามนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ สมพร Channel ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะพามาวิเคราะห์ในส่วนของเสือตกถังพลังเงินดีชุดธรรมดานะฮะก็ถือว่านะครับถ้ามองดีๆ 6 5 6 กับ 9 ก็ตัวเดียวกันนะคะก็ถือว่าวิ่งไปเข้า 95 นะฮะท่านผู้ชมฮะแล้วก็จะมีนะครับ247 นะฮะก็จะไปวิ่งเข้านะครับรางวัลเลขหน้า 3 ตัวนะฮะนี่นะครับก็ถือว่าท่านใดที่นะครับจับโชคมีโชคมีลาภก็ถือว่าได้รับโชคราบๆเต็มๆเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ ผมก็ได้นำนะครับ ภาพมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผลสลากกินแบ่งนะฮะก็ถือว่านี่นะครับเข้าเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ นี่นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูในงวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นะครับเสือตกถังพลังเงินดีชุดธรรมดานะฮะก็ให้มานะครับเด่นเป็น 9 นะครับรองเป็น 7 นะฮะชุด 3 ตัวก็มี 219 นะฮะแล้วก็ 298 178 186 517 573 583 793 ชุด 2 ตัวก็จะมี 19 8 6 9 3 7 8 8 3 9 1 1 7 9 8 8 7 3 9 7 3 นะฮะมาดูนะครับในส่วนของเสือตกถังพลังเงินดีชุดมีโชคกันบ้างนะครับสำหรับชุดมีโชคนะฮะก็ถือว่างวดนี้นะฮะดูแล้วนะครับหลุดนะฮะท่านผู้ชมฮะ แต่นะครับผมก็ยังนำมาวิเคราะห์ให้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเสือตกถังนะครับชุดธรรมดาชุดมีโชคนะครับจะควบคู่กันมาตลอดนะครับผมก็จะนำมาลงนะครับให้ทุกท่านได้ชมตลอดกันเป็นอีกเช่นเคยนะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของงวดวันที่ 16 นะครับพฤศจิกายน 2564 กันบ้างนะฮะก็จะมีชุด 3 ตัวนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูเด่นนะครับก็คือ 1 รองก็คือ 0 นะครับชุด 3 ตัวก็มี 301 403 905 708 510 613 815 นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ 218 นะฮะต่อมานะครับมาดูนะครับในส่วนของอาจารย์ธินกรนะฮะ สำหรับอาจารย์ธินกรนะครับ ก็ถือว่าไปวิ่งเข้า 0 กับ 3 นะฮะต่อไปนะครับงวดนะครับในวันอังคารที่ 16 นะครับ เดือน 11 นะ64 ก็จะมี 046 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดรูปกระดิ่งนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ คลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ รักษาสุขภาพ